สนับสนุนโดยเฟสติลอนคอมบิธาตุอาหารเสริมที่จำเป็นสำหรับพืช ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด
สวัสดีครับท่านผู้ชมแฟนๆรายการที่เคารพครับ วันนี้ก็พบกับผมทิพย์บ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์ในช่วงของคลินิกเกษตรนะครับ เราเคยตอบปัญหาแฟนรายการไปที่ปรึกษามาเรื่องมะพร้าวว่าเป็นโรคหรือเปล่าผมก็บอกว่าไม่ได้เป็นโรคเป็นแมลงและหนึ่งในจำนวนคำถามนั้นก็คือปัญหาที่เกิดจากด้วงแรดนะซึ่งก็คุยให้ฟังไปแล้วเมื่อตอนที่ผ่านมานะครับทีนี้อีกอาการหนึ่งก็คือใบมะพร้าวจะแห้งเป็นสีน้ำตาล นะฮะเป็นโรคหรือเปล่าครับแก้ไขอย่างไร อันนี้ก็ต้องเรียนย้ำกับท่านว่า อาการที่ว่านั้นไม่ได้เป็นโรคครับ เป็นปัญหาจากแมลงศัตรูมะพร้าวที่สำคัญเขาเรียกว่าหนอนหัวดำครับท่านผู้ชมครับ หนอนหัวดำนั้นปกติจะเป็นแมลงที่ เมื่อมาวางไข่แล้วเนี่ยนะฮะ ก็จะ ฟักเป็นตัวหนอน และเมื่อฟักเป็นตัวหนอนเขาก็จะเอาใบ มะพร้าวเนี่ย ถักเข้ามาหุ้มตัวแล้วก็แอบนะกัดกินผิวใบเราจึงเห็นว่าใบมะพร้าวของเรานั้นมันเป็นสีน้ำตาลไปหมด แล้วเวลามันทำลายเนี่ย มันจะทำลาย ใบล่างๆของมะพร้าว ไม่ทำลายใบยอดถ้าใบยอดนั้นจะเป็นศัตรูอีกตัวหนึ่งก็คือแมลงดำหนาม แต่อันนี้เป็นหนอนหัวดำ นี่เมื่อมันกัดกินแทะแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะเข้าดักแด้ นะฮะ นี่ก็เป็นปัญหาใหญ่ วิธีการที่เราจะแก้ปัญหานี้ ประการแรก ท่านเห็นใบมะพร้าวแห้งๆเนี่ยอย่าเสียดายครับ ตัดเลย ถ้าเป็นมะพร้าวที่มีร่องสวน ใส่ลงไปในร่องเลยแช่น้ำไปเลยครับให้มันไปตายในน้ำ นะฮะแต่ถ้าไม่มีร่องสวนท่านก็จะต้องรวบรวมเผาทำลาย นะฮะอันนี้ก็ต้องทำเตาเผาพืชเสียแล้วเราก็เผา เป็นการป้องกันกำจัดที่ถูกสตังที่สุดแล้วนะฮะแต่อาจจะเกิดมลภาวะเล็กน้อย ท่านผู้ชมที่เคารพครับ นี่ก็คือวิธีหนึ่งแต่ว่าอันนี้ก็คือทำลายจำนวนให้มันลดลง แต่ยังไม่พอครับ ถ้าเผื่อว่าท่านเห็นว่ามันเพิ่งเริ่มแทะ ถ้าเผื่อว่าจะใช้ชีวพันธุ์ เราก็ใช้ เชื้อที่เรียกว่าเชื้อ BT Bacillus thuringiensis นะครับใช้เชื้อ BT ในการที่จะฉีดพ่นแต่ต้องเข้าใจ ว่าถ้าเป็นชีวพันธุ์ท่านต้องฉีดวันที่แดดร่มลมตกนะฮะอากาศไม่ร้อนเกินไป นะครับแล้วก็การหวังผลนั้นต้องรอนะครับเพราะหนอนมันกินแล้วต้องรอให้มันป่วยมันจะไม่ตายปุ๊บปั๊บเหมือนอย่างที่เราใช้สารป้องกันกำจัดศัตรูพืชทีนี้การใช้สารป้องกันกำจัดศัตรูพืชฉีดไปเนี่ยบางทีไม่โดนตัวมันหรอก นะฮะเพราะว่า ถ้าจะใช้ก็อาจจะต้องเป็นประเภทดูดซึม ท่านผู้ชมครับเวลานี้ ถ้าเป็นมะพร้าวต้นสูงสูง จะไปฉีดไปพ่นมันลำบากเหลือเกิน เขาใช้อะไรครับเขาใช้วิธีเจาะเข้าไปในต้น แต่นั่นหมายความว่ามะพร้าวสูงกว่า12 เมตร แต่ไม่ให้ทำกับ มะพร้าวน้ำหอม แล้วก็มะพร้าวกะทิไม่ให้ทำ นะครับแต่ถ้าเป็นมะพร้าวอุตสาหกรรมทำได้ นะฮะก็ใช้อะบาเมกตินเบนโซเอตอันนี้ก็เป็นผลงานวิจัยของอาจารย์สุเทพสหายานะครับซึ่งอยู่กรมวิชาการเกษตรอันนี้ก็เอามาฉีดพ่นเข้าไปในต้นก็จะช่วยแก้ปัญหานี้ได้และอีกชนิดหนึ่ง อันนี้ต้องพึ่งทางราชการแล้วครับก็คือการปล่อยแตนเบียนเพื่อที่จะเข้าไปทำลาย นะฮะ ศัตรูสำคัญก็คือหนอนหัวดำ ดำเนินการตามนี้ ต้องทำนะครับท่านผู้ชมครับ
สนับสนุนโดยปุ๋ยตราพิรามิดมีหลายสูตรให้เลือกใช้ตามความต้องการของพืชธาตุอาหารพืชคุณภาพปุ๋ยตราพิรามิดของบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด